สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกนะครับวันนี้พามาดูทีมงานเขาทำอะไรกันนะครับ พา FC ไปชมนะ โอ้ มาแล้วครับ อ่านี่ครับโชเฟอร์ของเราครับ ทีมงานของเราซ่อมเบรกอยู่นะครับ งานเบรกรั่วนะครับเพราะว่ารถไม่ค่อยแรงครับเบรกเบรกรั่วครับ เราก็ซ่อมเองนะครับ ทุนเราไม่ค่อยมีนะครับเราก็ต้องซ่อมเองไปก่อนนะครับช่วงนี้ จะปีใหม่แล้วเช็ครถเช็คอะไรนะครับ มีนายช่าง สองสามคนนะครับ อ่ะบอกว่าติดแล้วนะครับ อ่าเช็คเบรกเล็กน้อยนะครับ ช่างท่านนี้ก็เช็คน้ำมันเบรก เจ้า เจ็ด อี ของเรานะครับ จอดซ่อมเบรกอยู่นะครับ เบรกรั่วครับเบรกรั่ว นี่ เช็คเบรกอยู่นะครับหลังไหลน้ำมันเบรกครับ หาช่างลืมรัดน็อตนะครับ นี่ครับ นี่ เร่งเครื่องแล้วครับ พาไปชมหม้อใหญ่ครับ